อย่าบอกนะว่าพี่เกรซเก็บของลาออก เอ๊ะ หรือย้ายแผนก
ทำงานมันน่าเบื่อไปขายของออนไลน์ดีกว่า
หน้าตาแบบพี่เกรซเนี่ยต้องขายเครื่องสำอางรับรองขายดีแน่นอน แต่นุชว่า พี่เกรซไม่ได้อยากลาออกจริงๆหรอก มีเรื่องอะไรนางคุณพระแพงใช่ไหม
พ่อฉันอยู่ไหน
อย่าวู่วาม เดี๋ยวจะเป็นอันตรายถึงชีวิต เล่นงูไต่บันไดสักเกมก่อนไหม
พ่อฉันอยู่ไหน
วู่วามอีกละ ถามพวกนั้นก่อนไหม ว่าพวกมันจะยอมให้เธอขึ้นไปหรือเปล่า
เธอทำแบบนี้ทำไมอะ ทำไมต้องเอาพ่อฉันมาเกี่ยวด้วย
ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอที่เป็นพ่อเธอที่โดน ไม่ใช่เธอ หรือว่า อยากขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วยกัน แปลกดี ชอบเล่นสวนสนุกไม่ใช่หรอ
แล้วจะเอายังไงนี่ไงฉันก็อยู่ที่นี่แล้วไง ต้องให้ฉันทำยังไงก็บอกมาสิทำยังไงเธอถึงจะปล่อยพ่อฉันอะ
เกส
พ่อเธอยังไม่ตายหรอก ถ้าไม่มีใครไปสะกิดให้ร่วงลงมา
พ่อ ถึงโรคจิต ปล่อยพ่อฉันเดี๋ยวนี้นะ
พ่อไม่เป็นไรลูก กลับไปเถอะ กลับไปซะ
ยังอุตส่าห์พูดอีก คุณพ่อที่แสนดี ชอบยุให้ลูกไล่จับผู้ชาย ทั้งที่เขามีแฟนและกำลังจะแต่งงานกัน
ถ้าอยากได้คุณตะวันนะก็เอาไปเลย ฉันจะไม่ยุ่งกับเขาอีก แล้วทีเนี้ยปล่อยพ่อฉันได้หรือยัง
แกคิดว่าฉันโง่หรือไง ฉันไม่เชื่อแกหรอก และฉันก็ยังไม่ปล่อยพ่อแก
นางพระแพงมาอาการหนักขนาดนี้เลยเหรอทำร้ายคนอื่นได้เพื่อผู้ชายอย่างเนี้ยหาหมอก็ไม่รอด
พระแพงต้องการให้พี่ลาออกจากงานนะ แล้วก็หายหน้าไปจากคุณตะวัน แค่นี้แหละที่มันต้องการ
นุชไม่เชื่อหรอกคนโรคจิตแบบเนี้ยนะ ควรจะแจ้งตำรวจลากคอมันเข้าคุกนี่มันลักพาตัวนะเนี่ย
พ่อพี่ป่วยอยู่อะ พี่ต้องทำไงก็ได้ให้พ่อพี่ปลอดภัย
ให้นุชช่วยอะไรไหม
คุณตะวัน
มีคนบอกผมว่าคุณกำลังเก็บของจะลาออก
ฉันจะย้ายไปทำงานที่อื่นนะ
เกรซ พระแพงใช่ไหม ผมเห็นอาการคุณตั้งแต่รับโทรศัพท์แล้ว มันเกิดอะไรขึ้น บอกผมมา
คุณพระแพงลักพาตัวพ่อพี่เกรซไปค่ะ
เกรซ ออกมาพบผมเดี๋ยวนี้
BUGABOOINTER